นี่คือมวยฝีมือระดับโลกของจริง Lomachenko ใครที่ชอบดูมวยสไตล์ฝีมือจัดจ้าน ว่องไว หลบหมัดเก่ง แล้วหาช่องโจมตีได้อย่างแม่นยำ คนนี้เรียกว่าของจริงครับ เขามีลูกล่อลูกชนเยอะมาก ไม่ใช่เดินดุ่มๆ ไม่ใช่เดินตรงๆ แค่อย่างเดียว บางครั้งออกหมัด ปึ้งปึ้งแล้วก็อ้อมไปทางด้านข้างนะครับ แล้วก็บางครั้งมีการวนรอบตัวคู่ต่อสู้นะครับ เย็บไปด้วย ออกหมัดไปด้วย วนรอบตัวคู่ต่อสู้ไปด้วย ซึ่งเป็นสไตล์ที่หาดูยากมากนะครับ อย่าว่าแต่ในประเทศเลย ในโลกเนี่ยหาดูแบบนี้ยากมาก ปัจจุบันเขากลายเป็นยอดมวยที่ผู้คนทั้งโลกให้การยอมรับนะครับ เขาอาจจะไม่ได้มีหมัดที่หนักถึงขั้นไมค์ไทสันหรือว่าจะเป็นพวกคาโนโลอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องฝีมือถ้าเป็นหาช่องในการบุกเนี่ย ผมว่าคนนี้ไม่เป็นรองใคร อีกจุดหนึ่งที่ผมว่าเขาดึงดูดคนดูได้ดีมากก็คือใครๆก็อยากดูเขาเป็นเพราะว่าไอ้มาดกวนๆของเขาด้วยนะครับ สไตล์การชกที่แบบ มีความกวนผสมผสานอยู่ในนั้น มัน entertain แล้วเขาก็มั่นใจในตัวเองว่าคู่ต่อสู้ยังไงก็ทำอะไรเขาไม่ได้ ลองคิดว่าเป็นคนธรรมดาที่ฝีมือไม่ได้ขนาดนั้น แต่ทั้งที่ตัวเองหลบหมัดไม่ได้ หรือว่าป้องกันหมัดคู่ต่อสู้ไม่ได้ เพราะว่าคู่ต่อสู้ก็เป็นระดับแนวหน้าเหมือนกันนะครับ คนที่ชอบสไตล์ฝีมือจ๋าผมคิดว่าคนนี้เหมาะเลยนะครับ ในสายตาผมนะ ผมมองว่าเขาฝีมือ ไม่ได้ด้อยไปกว่าฟลอยด์เมเวเทอร์เลยแต่สเต็ปเท้าเหมือนจะมีเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่ฟลอยด์มันจะมีลูกหนัก มันจะมีลูกป้องกันตัวที่ดีนะครับ อีกฝ่ายออกยังไงเขาก็ มีการบล็อกมีการ โยกหลบแล้วก็หมุนออกอะไรต่างๆ ฟลอยด์ก็ทำได้ดี แต่ว่าคนนี้เขาจะสเต็ปเท้าว่องไวมาก จังหวะในการใช้เท้าเนี่ยมันจะเยอะกว่าฟลอยด์ จังหวะในการเคลื่อนที่ก็ดูจะเยอะกว่าคนทั่วไปด้วย เหมือนเอาสไตล์ มวยสากลสมัครเล่นนะครับ มาผสมผสานใครที่มีข้อมูลของ Lomachenko เยอะก็ พูดคุยแบ่งปันกันนะครับ และนี่คือยอดฝีมืออยู่กันเต็ม Lomachenko